อ่ะมาที่มาร่วมงาน Cetaphil เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ Gentle Exfoliating นะคะ เอส เอ Lotion ค่ะ ก็เป็น Cetaphil นะคะที่แบบปกติหนูก็ใช้อยู่แล้ว ก็เลยดีใจมากเลยค่ะที่ Cetaphil ชวนมาร่วมงาน
เหมาะกับหนูพอดีหนูผิวแพ้ง่าย
ใช่วันนี้เขาผิวแพ้ง่าย
ผิวแพ้ง่ายก็เลยแบบวันนี้ต้อง
สูตรใหม่เป็นไงฮะสูตรใหม่
ใช่คือสูตรนี้จะเป็นแบบ
สูตรใหม่สำหรับ
gentle เลยค่ะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอย่างบอนนี่เลย
ใช่แล้วก็ในงานก็มีกิจกรรมให้เล่นด้วยสนุกมากใช่ทำเครื่องดื่ม
อ่า เมื่อกี้เวิร์กช็อปทำอะไรทำน้ำอะไรคะ
เป็น
ทำน้ำผลไม้สกัดเย็น
yeah
ใช่
เออ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องยากไหมยากไหมเคยทำไหม
ไม่ไม่ยากนะคะสนุกดี
ไม่ยากค่ะเขาวางไว้ให้ผสมเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้ทำ
อ้าว โอเค
ใช่
อะไรเลย ใช่ก็เป็น feel แบบให้ให้ชิมรสชาติของแบบเออ
เออ
ของตัวเอง
ความแบบ รสชาติของหนูออกเปรี้ยว
รู้สึก healthy นะ
ออก
อ่ะ
รสชาติ healthy
เปรี้ยว ใช่คือเขาให้เลือกได้ว่าจะใส่ไซรัปแค่ไหนอะไร
อืม อ่า
ใช่เราไม่
เออเราไม่เออเราไม่ความหวานอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้วหวานอยู่แล้ว
เราไม่เติมเยอะเพราะเรากินหวานน้อย
อ่า เอาฝากเอาฝากฝาก เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
อ่ะ
ค่ะมาถึงฝั่งอะไรนะ
อ่ะเสร็จงานวันนี้ Cetaphil
อ๋อค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Cetaphil ด้วยนะคะ เป็น เอส เอ Lotion ค่ะ
อ่า อ่ะกระแสตอบรับดีเยี่ยม Blossom
อ่าบัตรบอส
อ๋อใช่
ยังไง
โซเอาแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ใช
ใช่บัตร่โซเอาแล้ว
ค่ะบัตรโซเอาแล้วค่ะทั้งสองวันเลยก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
พอพอมันโซเอาแล้วมันทำให้เราฮึกเหิมในการซุ่มซ้อมไหมลูก
เราเพิ่งเห่ออยู่แล้วปะ
เท่าเดิม
เอา
อ๋อเพราะว่าเราคือเหิมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า
เออใช
ใช่ค่ะช่วงนี้
่ก็เต็มที่พรุ่งนี้ก็ซ้อมเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้คิวซ้อมแทบทุกวันเลยค่ะวันไหนที่ไม่มีงานก็คือซ้อมหมดเลย
การรวมแก๊งสาวๆทั้งตึกเป็นไงคะสำหรับพวกเรา
ตอนนี้ค่อนข้างยาก
เออ
<laughs> ก็เลยจะเป็นใช่เป็นคิวค่อนข้างยากก็เลยจะซ้อมแบบมีซ้อมแยกกันไป
คิวเหรอคะคิว ซ้อมแยกกันก่อน
อ่า
ก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีซ้อมรวมกัน
ใช่ค่ะ
ซ้อมรวมคิดว่าอย่างฮะเราอยากจะเอาอะไรไปเสนอว่าเออเราจะได้อยากได้ซีนแบบนี้ได้ part รูปแบบนี้ทีมแบบนี้
คือคือตอนนี้รูปแบบมันมีมี
อืม ก็มีอยู่แล
มีอยู่แล้้
วแต่ถ้าให้พูดเดี๋ยวจะ
วค่ะมีอยู่แล้ว
ถ้ามันส่งไปจะได้ไป
spoil
spoil เพราะว่า
แต่เอาเป็นว่าอยู่ด้วยกันก็จะมีความสนุกสนาน
ค่ะ แนวเพลงเป็นไงคะ
อ่าในเพลง เออ
อันนี้บอกได้เหรอคะ
เออ
บอกได้นิดหน่อยค่ะแนวเพลงเป็นไงคะ
ก็ดี
เป็นแนวเพลงรักไหมคะ
ฟังเพลงสนุกเพลงเศร้าหรือเพลงอะไรคะ
ไม่คำถามคือหนูซ้อมเพลงอะไรลูก หนูยังไม่รู้หนูร้องเพลงอะไรแต่หนูซ้อมอยู่แล้วหนูซ้อมอะไรวะ
คือหนูซ้อมแล
คือเอางี้เอางี้ว่ามันมีทุกแนวเลยจะสนุกจะแบบเศร้าหรืออะไรมัน
้ว ใช่
เออ
มีทุกแนว
อ่ะและแนวของเราสองคนนี้เป็นแนวไหน
เซ็กซี่
เหรอคะ
ไม่ปรึกษากันเลย
เราเล่นไม่เราโชว์ด้วยกันเรา
อ้าว
อ้าว
โชว์ด้วยกันเราต้องเซ็กซี่ไปพร้อมกัน
เอาเราอาจจะแรปก็ได้
อ่าเป็นเป็นแนวใหม่ๆที่เราสองคนยังไม่เคยทำละกัน
อ่าใช่เป็นแนวมาใหม่เอาเป็นว่าทุกคนจะยังไม่เคยเห็นเราทำแนวนี้
ใช่
เออจะได้มีแบบว่าแจมกับคู่อื่นๆไหมคะ
มีแหละมีอยู่แล้วยังไง
มีอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วมีอยู่
ใครอ่ะ
ก็ต้องมี
แล้ว
เออเราเราอยากจะอยากเราอยากจะแก้มาคู่ไหนมากที่สุด
กับทุกคน
ถามถูกคนซะด้วย เกือบพูดแล้ว
อย่านะคะ กับทุกคนแจ้งกับทุกคนแหละ
ก็ ก็
เออ
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กับทุกคนเลย
ใช่
ไม่ไม่มีไม่มีคู่มาวินในใจบ้างเหรอว่าอยากได้คู่นี้ที่สุด
เอางี้เอางี้แค่ความอยากว่าแบบเอ้ยพอพอได้รู้ว่ามีมีมีร่วมกับเออเราอยากแบบเอ๊ะ
คู่ไหนดี
เออคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยลองดู
คือเขาก็แบ่งตาม category ไง
ความอยากความอยากหมายถึงว่าอยากคู่เออสมมติสมมติมันอาจจะไม่เห็นเออมันอาจจะไม่เห็นได้เออ
สมมติสมมติสมมติอ่ะ สมมติ เอาที่เลือกได้แต่ไม่ใช่เอาที่เลือกไปแล้วอะ
อ่
เออไม่ต้องตอบ
เอาที่เลือก
า
ความจริงหมดก็ได้
ได้ ที่เลือกไปแล้วไม่ต้องบอกเอาเอาที่เลือกได้อะ
อย่าพูด spoil หมด
งั้นบอนนี่พูด
อ่ะอยาก อยากเห็นเอาอยากเห็นพี่มี่ดีกว่า
อ่า
อยากอยากเห็นพี่มี่เต้นแบบไอดอลสาว
อ่
เอ
เอ
า
อ
ออาจจะไปเต้นกับ
กับใครกับใครกับใคร
มิม
อ่า แบบว่า ให้คุกกี้ทำนายกัน
ใช
เอ
อ่
่
อ
ปอจูนคุกกี้อ่ะพี่มิวนิกด้วยอ่ะ
า อ่า อ่า
เออ
อย่างนี้เลย
อ๋อโอเค
คุกกี้เสียงไทย
เออ
ใช่เราพี่มี่เต้นนำ
อ่า
เออนำเพลงไปเลย
นำ
อันนี้
นำเพลงไปเลย
อันนี้เป็นความอยาก
เป็นความอยาก
เออ
อ่
แล้วอยากเห็นเรา
แต่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
า
เออ
ไม่นะ ไม่น่าไม่
แล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
น่า
ไอ้ไม่อยากเห็นบอนนี่ไปคู่กับใครหรอก
อยากเห็นบอนนี่เหรอ
นะยิ้ม
กับเลิฟลัก
เออ
พี่เลย
ทำอะไรทำอะไร
แล้วก็ กับจูน
จะหมดละ
เป็น feel
อยู่ไหน
เป็น feel girl group
เออ
อ่า
แต่เป็นรุ่นโตหน่อย
เออ
อ่ะ
อาจจะเป็น feel แบบ
อาทิ
ไหวไหวไหมฮะเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปเดียว
อะไรวะ
เป็น feel
อาทิ
ไหวไหม
ไหนแบบกามิกาเซ่ feel อะไร
อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่แบบ
โอ้โห
บี เอ็น เค อาจจะเป็นแบบว่า
สาวสาวสาว
วงซาซา
ถามขนาดเนี้ย
โบค่ะ
ถามขนาดเนี้ยแปลว่ารู้จักแล้วล่ะ
จอยนุ่นโบ
เล่น
อ๋อ
ใช่ เป็น feel นั้นสามคนนี้
เออ
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้
และอันนี้เรากลับไปเราจะซ้อมกับใคร
เออ
วันไหนอะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปจะซ้อมกับใคร
เนี่ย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 
แน่
อ่า
แน่
อ่า
แน่
อ่า
อ่ะซ้อมด้วยกันเองก่อนก็ได้
ใช่เดี๋ยวช่วงนี้จะซ้อมด้วยกัน
เออ
ซ้อมด้วยกันใช่ใช่
บ่อย พวกเราจะเป็นแบบคิวแรกๆในการซ้อม
อ่า
เออ
ใช
แอบไป่เห็นโชว์คนอื่นบ้างหรือยังคะ
ยังเลย
ไม่เป็นไรเรา spoil ของเราไม่ได้เราลอง spoil ของคนอื่น
อืม
โห
แอบเห็นของ
เออยังไงยังไง
วิวมิม
เออยังไงยังไง
แล้ว
เสิร์ฟไหมเสิร์ฟไหมจะฮอปไหม
งุ้ยงุ้ย
งุยงุย
งุ้ย
เหรอ
คุยแต่มันเป็นก็เป็นสิ่งที่พี่วิวกับมีมไม่เคยทำเหมือนกัน
อืม
อ่ะพี่วิวกับอาจจะเคยเต้นแล้วแต่อันนี้มีอันที่ไม่ได้นอกจากเต้นอีก
นี่ spoil
ใช่ spoil
โอ้ยแล้วถ้าใครไม่มีบัตร
ก็คือตีลังกา
ถ้าใครไม่มีบัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้ค่ะ
เออ
ใช่จนถึงวันงานเลย
สามารถซื้อได้เรื่อยๆ จนถึงวันงานตอนที่วันงานเริ่มก็ยังซื้อได้
ใช่ไปดูไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
เออ
ครับ
ที่ไหนอะไรยังไงลูก
จัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ สามารถซื้อบัตร live streaming นะคะ ได้ที่
ไทย ทิคเก็ตเมเจอร์
Thai Ticket Major ค่ะ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ะ
คะขอบคุณค่ะ
ะ